ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบ การรบกวนจากสัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ใช้เวทมนต์แห่งน้ำชอบทะเล และเหตุผลของพวกเขาก็ชัดเจนมาก หอคอยน้ำแข็งสั่นไหวถูกสร้างขึ้นริมทะเล ซึ่งดูสมเหตุสมผลโดยธรรมชาติหลังจากนั้นผู้คนมารวมตัวกันรอบๆหอคอยน้ำแข็งสั่นไหวกลายเป็นเมืองชายฝั่ง บนชายฝั่งประภาคารยืนเฝ้าอยู่ตลอดทั้งปีพร้อมกับทหารรักษาการจากอัศวินน้ำแข็งสั่นไหว คอยแจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวในทะเล เมื่อเห็นกองเรือค้าขายเล็กๆริมฝั่งทหารยามก็โผล่ออกมาจากยอดประภาคาร ถืออุปกรณ์วิเศษขยายเสียงและตะโกนใส่กองเรือว่าคุณมาจากไหน คุณจะผ่าน Trembling Ice Tower ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ได้อย่างไร เร็ว เทียบท่าอย่างรวดเร็วอย่าแกว่งไปแกว่งมาในทะเลอีกต่อไป เสียงตะโกนของเขาทำให้ผู้คนบนเรือสับสนอย่างยิ่ง พ่อของเด็กสาวทั้งสองรีบๆไปที่ดาดฟ้า หยิบอุปกรณ์ขยายเสียงเวทมนต์ขึ้นมา แล้วตะโกนกลับไปว่า เกิดอะไรขึ้น เหตุใดเราจึงควรเทียบท่า พายุกำลังก่อตัวในทะเลหรือไม่ มันเป็นพายุหรืออะไร ที่แย่ไปกว่านั้นรีบเข้าฝั่ง ทหารยามตะโกนอย่างเร่งด่วน คุณไม่สังเกตเห็นเหรอ ไม่มีเรือลำอื่นอยู่ในทะเลใกล้เคียงเหรอ ขณะที่เขาพูดพ่อของเด็กหญิงทั้งสองก็ผงะไปชั่วขณะ แท้จริงแล้วนี่คือฐานที่มั่นของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่น รังของพวกเขาและเป็นเมืองชายฝั่งที่สำคัญในเมืองแบบนี้พวกเขาจะไม่พึ่งการค้าทางทะเลได้อย่างไร ควรมีเรือค้าขายไหลเวียนอยู่ใกล้ๆอยู่เสมออย่างไรก็ตามในขณะนี้มีเรือของพวกเขาเพียงสามลำเท่านั้นที่อยู่ในทะเล เรือลำอื่นๆล้วนถูกซ่อนตัวอยู่ในท่าเรือ ต้องมีบางอย่างผิดปกติในทะเลกัปตันเรือทั้งสองตกใจและพูดอย่างรวดเร็วว่าเทียบท่าเทียบท่าเร็วๆนี้ แม้แต่ร็อบบี้ก็อดไม่ได้ที่จะอยากรู้อยากเห็น เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เขาหันไปหากัปตันทั้งสองคนแล้วพูดว่าอย่าเปิดเผยตัวตนของฉันในตอนนี้ ฉันอยากดู กัปตันทั้งสองพยักหน้า เรือทั้งสามลำรีบวิ่งเข้าไปในท่าเรือด้วยความเร็วเต็มที่ แล่นใบเรือและทอดสมอจากนั้นยามรักษาการจากประภาคารก็ปีนขึ้นเรืออย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยยามรักษาการอื่นๆอีกหลายคนจากท่าเรือพวกเขาเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบข้อมูลประจำตัวของกัปตันทั้งสอง ยืนยันว่าหนึ่งในนั้นเป็นพ่อค้าจากอาณาจักรแกรนจริงๆ จากนั้นจึงตรวจสอบว่าไม่มีสินค้าต้องห้ามบนเรือของพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่ดาดฟ้า พวกเขาเห็นร็อบกำลังตกปลาอยู่ที่ขอบดาดฟ้า อย่างไรก็ตามมีไม่กี่คนในโลกนี้ที่จำใบหน้าของร็อบได้ ดังนั้นพวกเขาจึงปฏิบัติต่อเขาเหมือนสมาชิกลูกเรือธรรมดาธรรมดาและไม่ใส่ใจเขา ทหารรักษาการพูดกับกัปตันทั้งสองว่า คุณสองคนมีความกล้าค่อนข้างมาก เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นในทะเลใกล้ๆแต่เจ้ากล้าที่จะผ่านหอคอยน้ำแข็งสั่นไหวอย่างมั่นใจ หากโชคไม่ดีเจ้าก็คงเป็นอาหารปลาที่ก้นทะเลอยู่แล้ว กัปตันทั้งสองถามด้วยความสงสัยว่าทะเลนี้มีอะไรผิดปกติ ฉันอาจมีความคิด ลูกเรือยกมือขึ้น คุณไม่สามารถจับปลาในทะเลนี้ได้ คุณสามารถจับได้เฉพาะกล้วยแห้งและสิ่งที่คล้ายกันเท่านั้น มันค่อนข้างผิดปกติ ฝูงชน พวกเขาเพิกเฉยต่อเขา ทหารรักษาการพูดกับกัปตันเรือว่า เมื่อเร็วๆนี้มีสัตว์ประหลาดทะเลลึกลับปรากฏตัวในบริเวณทะเลนี้ มันลากทั้งคนและเรือลงใต้ทะเลเมื่อพวกเขาออกเรือ จนถึงขณะนี้มีเรือมากกว่า ยี่สิบ ลำที่หายไปที่นี่แต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ประหลาดนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร สิ่งที่เรารู้ก็คือเมื่อมันปรากฏขึ้น จะทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่และหมอกหนาทึบ เรือถูกล้อมรอบและเสียงแปลกๆก็ดังก้องไปทั่วหมอกเมื่อหมอกจางลงทั้งเรือและผู้คนก็หายไป กัปตันเรือทั้งสองถึงกับผงะ ร็อบบี้อดไม่ได้ที่จะอุทาน ว้าว จากด้านข้าง ทหารรักษาการกล่าวต่อ นักเวทของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นกำลังเตรียม ทีมกำจัด เพื่อจัดการกับภัยคุกคามอันชั่วร้ายนี้ จนกว่าสิ่งมีชีวิตนี้จะได้รับการดูแล ห้ามออกจากท่าเรือเข้าใจไหม กัปตันทั้งสองรีบตอบ เข้าใจแล้ว ร็อบบี้ที่อยู่ด้านข้างถามว่า ทีมกำจัดนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนในการจัดการกับสัตว์ประหลาดในทะเล ผู้พิทักษ์รู้สึกสับสนเล็กน้อยกัปตันที่นี่ต่างพูดว่า เข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้ลูกเรือคนหนึ่งกำลังเข้ามาพูดคุย เขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะพูดแต่เขาทำได้พฤติกรรมแบบนี้อาจทำให้เขามีปัญหากับกัปตันได้ อย่างไรก็ตามคำถามของร็อบบี้นั้นเป็นคำถามมาตรฐานใครๆก็ถามแบบนั้นดังนั้นยามจึงตอบเป็นนิสัยว่า คงต้องใช้เวลาอีก สองสาม วันดังที่คุณทราบขณะนี้อัศวินน้ำแข็งที่สั่นไหวกำลังตอบสนองต่อการเรียกร้องของสมเด็จพระราชินีและเจ้าพ่อแห่งเมืองเวสวิน พวกเขาได้ส่งกองกำลังหลักไปยังเทือกเขาจิงหงเพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดและเตรียมพร้อมสำหรับความร่วมมือในการสังหารมังกรดำทั่วโลก ดังนั้นกองกำลังหลักของอัศวินน้ำแข็งที่สั่นไหวจึงไม่ได้อยู่ในเมืองในขณะนี้ มีนักเวทมนต์อาศัยอยู่เพียงไม่กี่คน ร็อบบี้รู้เรื่องนี้ดีที่สุดอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงพยักหน้า ทหารยามกล่าวต่อว่า ความสามารถในการต่อสู้ของนักเวทประจำถิ่นนั้นค่อนข้างด้อยกว่าความสามารถในการต่อสู้ของกองกำลังสำรวจ พวกเขาตระหนักดีถึงสิ่งนี้ดังนั้นพวกเขาจึงระมัดระวังมากขึ้น ขณะนี้พวกเขากำลังค้นคว้าวิธีแก้ปัญหา ร็อบบี้กล่าวว่า เป็นไปได้ไหมที่เรื่องนี้อาจใช้เวลานานในการแก้ไข ทหารรักษาพระองค์ตอบว่า ฉันเข้าใจความกระตือรือร้นของคุณที่จะสร้างรายได้อย่างรวดเร็วในขณะซื้อขาย แต่อย่าเสี่ยงชีวิตเพื่อเงินเมื่อถึงเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนให้สบาย ร็อบ ข้างหลังเขาเด็กสาวทั้งสองก็หัวเราะคิกคัก หนึ่งในนั้นโน้มตัวไปใกล้หูของร็อบบี้และกระซิบว่า ไปกำจัดสัตว์ประหลาดทะเลกันเถอะ เธอเข้ามาใกล้เกินไปแอร์และลมหายใจอันอบอุ่นจากปากเล็กๆของเธอก็พัดเข้าหูของร็อบบี้ทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาด เด็กสาวอีกคนเดินตามหลังมาโดยโน้มตัวไปใกล้หูอีกข้างของเขาแล้วหัวเราะคิกคัก ขอพระราชทานพรจากกษัตริย์ให้เราสองคนและปล่อยให้เราสองคนจัดการกับสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล โอเคไหม เรามาสนุกกันด้วยกันเถอะ เด็กสาวไร้เดียงสาและน่ารักสองคนพูดแบบนี้ ข้างละข้างแทะหูใครจะต้านทานเรื่องนั้นได้ ร็อบบี้ยกมือขึ้นยอมแพ้ เอาละเอาละเอาละไปข้างหน้าเพียงแค่ไปแล้ว อย่าแกล้งฉันแบบนี้นะฉันไม่สามารถจัดการมันได้ฉันต้องบอกว่าคุณสองคนแตกต่างจากเอ็กเชอร์ลูค่อนข้างมาก เด็กสาวสองคนระเบิดเสียงหัวเราะ คนละข้างหนึ่งในนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้แล้วพูดว่า เราจะไม่เป็นเหมือนเธอเราจะไม่เรียกคุณว่าที่รักขณะที่ห้อยคอคุณอยู่ ด้วยเหตุนี้เด็กสาวทั้งสองจึงกระโดดไปข้างหน้ายามรักษาการและยกมือขึ้นและพูดว่าเราสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดในทะเลได้ อะไร ยามมองดูงงงวย คุณกำลังพูดอะไร เด็กสาวทั้งสองตอบอย่างจริงจังว่าเราสามารถช่วยคุณจัดการกับสัตว์ประหลาดทะเลได้ ผู้พิทักษ์หญิงสาวฉันเข้าใจว่าคุณขี้เล่นตามวัยลูกสาวของฉันอายุประมาณคุณและชอบความชั่วร้ายด้วย แต่เมื่อผู้ใหญ่กำลังคุยกันเรื่องสำคัญสำคัญก็ไม่ควรรบกวน เราสามารถช่วยกำจัดสัตว์ประหลาดทะเลได้จริงๆ เด็กสาวทั้งสองพูดว่าถ้าคุณไม่เชื่อเราเราจะเดิมพันสิบเหรียญทอง ฉันจะไม่เดิมพัน ทหารยามกล่าวว่า ฉันเป็นเพียงทหารยามที่น่าสงสาร มากที่สุดฉันสามารถเดิมพันได้สิบเหรียญทองแดง โอ้เดี๋ยวก่อนฉันจะไม่เดิมพันกับพวกเธอนะสาวๆโปรดอย่าสร้างปัญหาเพียงเพราะคุณอารมณ์เสีย มันอาจทำให้คุณถูกฆ่าได้ ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เราต้องการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เด็กสาวสองคนมีร็อบบี้อยู่ข้างหลังเพื่อคอยให้กำลังใจ และพวกเธอก็กล้าหาญอย่างแท้จริง แม้ว่าผู้พิทักษ์ใจดีจะแนะนำไม่ให้ทำแบบนั้น แต่เด็กหญิงทั้งสองก็ยิ้มและพูดว่ายังไงก็ตามเราจะจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ พวกเขาหันกลับมาและตะโกนบอกพ่อว่า พ่อครับเราแล่นเรือออกไปอีกครั้งล่อสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ออกมาแล้วฆ่ามันซะ มาดูกันว่ามันจะน่าเกรงขามขนาดไหน กัปตันเรือทั้งสองแอบเหลือบมองร็อบ เมื่อเห็นเขาพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาก็ไม่คัดค้านและพูดว่า เอาละออกเดินทางกันเลยมันก็เป็นแค่สัตว์ประหลาดเท่านั้น เฮ้ ทหารยามกำลังเหงื่อออก อย่าทำแบบนี้นะสาวสาว เหตุใดจึงต้องเสี่ยงต่อศาล ทันใดนั้นจู่ๆคนกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างท่าเรือ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร็อบและเรือของคนอื่นๆ ร็อบบี้หันศีรษะและเห็นว่าพวกเขาเป็นทหารจากกองทัพของอาณาจักรแกรน ในตอนนั้นร็อบบี้แทบจะไม่จำตราประจำตระกูลหรือตราสัญลักษณ์ใดๆได้เลยแต่หลังจากเดินไปรอบๆและเข้าร่วมในการต่อสู้ใหญ่ๆหลายครั้งหลายปีเขาก็จำตราสัญลักษณ์ของกองทัพหลักทั้งเจ็ดของอาณาจักรแกรนได้สิ่งที่เขาต้องการเห็นคือยอดคลื่นบนเกราะไหล่ของพวกเขาเพื่อให้รู้ว่าพวกเขาเป็นของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นแน่นอนว่าทหารชั้นยอดที่รู้หรือรู้จักร็อบยังคงอยู่ในเทือกเขาจิงหง สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงของเหลือจากกองทหารรักษาการ หลังจากที่อัศวินรวมตัวกันที่ท่าเรือ กลุ่มกัปตันเรือและลูกเรือที่อุตส่าห์ทำอะไรไม่ถูกก็มารวมตัวกันรอบๆเห็นได้ชัดว่ากัปตันและลูกเรือเหล่านี้ติดอยู่ในท่าเรือแห่งนี้มาระยะหนึ่งแล้ว บ้างเป็นพ่อค้าทางทะเลบ้างเป็นชาวประมงล้วนแต่ออกทะเลเพื่อหาเลี้ยงชีพ การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดทำให้พวกเขาลำบากอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเห็นการมาถึงของอัศวินน้ำแข็งที่สั่นเทา พวกเขาก็รวมตัวกันทันทีด้วยสีหน้ามีความหวัง ชายวัยกลางคนในชุดคลุมนักมายากลที่ดูสุขุมและสงบก้าวไปข้างหน้าจากกลุ่มอัศวินและพูดกับผู้สังเกตการณ์ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลหลังจากศึกษาอย่างรอบคอบแล้วอัศวินน้ำแข็งที่สั่นไหวของเราก็มีแผนที่จะจัดการกับสัตว์ประหลาด ผู้เห็นต่างพากันชื่นชมยินดีในทันทีและหลายคนปรบมืออย่างกระตือรือร้น เมื่อเสียงปรบมือเบาลงชายวัยกลางคนก็พูดต่อถ้าคุณมองไปข้างหลังฉันคุณจะเห็นนักรบที่เก่งที่สุดของเราสามร้อยคนเรากำลังจะขึ้นเรือรบที่ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษนักรบทั้งหมดจะซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมโดยไม่แสดงตัวมีกะลาสีเรือเพียงไม่กี่คนที่แต่งกายธรรมดาเท่านั้นที่จะอยู่บนดาดฟ้าโดยแสร้งทำเป็นกะลาสีเรือธรรมดาด้วยวิธีนี้สัตว์ประหลาดจะโจมตีเราด้วยความมั่นใจมากขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อนักรบที่ซ่อนอยู่เริ่มปฏิบัติการพวกเขาจะสังหารสัตว์ประหลาดนั้น เสียงปรบมือยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นในการประกาศครั้งนี้ อย่างไรก็ตามร็อบบี้มีความอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะกระซิบว่ากองกำลังหลักของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นควรจะมุ่งหน้าไปยังเทือกเขาจิงหงไม่ใช่หรือ พวกเขาสามารถเรียกนักรบชั้นยอดสามร้อยคนมาที่นี่ได้อย่างไร เด็กสาวทั้งสองกระซิบกันฉันเกรงว่าพวกเขาจ้างทหารรับจ้างสามร้อยคนจากทุกที่และอ้างว่าพวกเขาเป็นชนชั้นสูงของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่น ร็อบความเป็นไปได้นั้นไม่เล็กเลยแน่นอนว่าแม้ว่าการเคลื่อนไหวนี้จะดูไร้สาระเล็กน้อยแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าการเพิกเฉยต่อสถานการณ์โดยสิ้นเชิงร็อบบี้รู้สึกมีภาระผูกพันทางจิตใจที่จะต้องให้กำลังใจคนเหล่านี้เล็กน้อย นักมายากลวัยกลางคนชั้นนำโบกมือของเขาและชนชั้นสูงสามร้อยคนก็เริ่มขึ้นเรือเรือรบที่เตรียมไว้ของพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากร็อบและเรือสินค้าติดอาวุธของพวกเขาการก่อตัวของสามร้อยชนชั้นสูงขึ้นเรือนั้นค่อนข้างน่าประทับใจ ทันใดนั้นทหารรักษาการที่ล้อเล่นกับร็อบก็กระโดดลงจากเรือและรีบไปหานักเวทวัยกลางคนคนนั้นเขาทำความเคารพต่อหน้าเขาแล้วชี้ไปทางเรือที่ร็อบบี้อยู่และพูดอย่างกระตือรือร้นชายวัยกลางคนหันกลับมามองทันทีดวงตาของเขาเบิกกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามองไปที่เด็กสาวทั้งสอง ร็อบบี้สามารถเดาได้ว่าพวกเขากำลังคุยกันเรื่องอะไร ในไม่ช้าชายวัยกลางคนก็เดินไปยืนอยู่ที่ท่าเรือด้านล่างเรือ เขาเงยหน้าขึ้นมองและพูดเสียงดังกับเด็กสาวทั้งสองว่า หญิงสาว ฉันเข้าใจความมุ่งมั่นของคุณที่จะมีส่วนร่วมในอาณาจักร และฉันซาบซึ้งที่คุณเต็มใจที่จะรับใช้อาณาจักรแกรนอย่างไรก็ตามเราควรตระหนักถึงความอ่อนแอของเราเองและความดุร้ายของสัตว์ประหลาดด้วย เราไม่ควรกระทำการโดยประมาทและทำสิ่งที่ขัดต่อสามัญสำนึก การทำเช่นนั้นมีแต่จะสร้างความโศกเศร้าให้กับคนที่เรารักและอิ่มท้องของสัตว์ประหลาด เด็กสาวทั้งสองแลบลิ้นออกมากระซิบว่า คนนี้มีคารมคมคายจริงๆ ร็อบบี้หัวเราะเบาๆ ผู้ที่สามารถต่อสู้ได้ไปที่เทือกเขาจิงกองเพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดสิ่งที่เหลืออยู่คือข้าราชการและข้าราชการก็พูดได้อย่างแน่นอน พวกเขาไม่ได้พูดเกินจริงหรือมองข้าม ใครก็ตามที่เล่นปากกาก็อวดเก่ง ชายวัยกลางคนโบกมือให้เด็กสาวสองคน ไม่ว่าในกรณีใดโปรดอย่าตามไป อย่าตามมาใช่ไหม หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ขึ้นเรือรบที่อยู่ใกล้ๆ ชนชั้นสูงสามร้อยคน ที่เพิ่งขึ้นเรือทั้งหมดก็เข้าไปในที่ยึด เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่แต่งกายด้วยชุดธรรมดาที่ดูเหมือนกะลาสีเรือธรรมดาบนดาดฟ้า จากนั้นเรือใหญ่ก็ค่อยๆแล่นออกจากท่าเรือไป ริมฝีปากของเด็กสาวทั้งสองมุ้ย เจ้าพ่อพวกเขากำลังเอาสัตว์ประหลาดของพวกเราไปต่อสู้ ในที่สุดเราก็มีโอกาสเล่นเกมต่อสู้กับสัตว์ประหลาด และพวกเขาก็ขโมยโอกาสนั้นไป ร็อบบี้หัวเราะ อย่าพูดเรื่องไร้สาระเดิมทีพวกเขาพบเห็นสัตว์ประหลาดก่อน คุณคือผู้ที่ต้องการแย่งชิงสัตว์ประหลาดของพวกเขาเพื่อต่อสู้ เด็กสาวทำหน้าบูดบึ้ง แต่พวกเขารู้ว่าร็อบมีเหตุผล เมื่อเห็นสีหน้าสมเพชของเด็กสาวร็อบบี้ก็ยิ้ม เอาละนี่คือข้อตกลงมาติดตามชมปรากฏการณ์กันได้เลย หากพวกเขาสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดได้ เราก็จะเป็นผู้ชมและปรบมือให้พวกเขาหากพวกเขาล้มเหลวคุณสองคนก็สามารถดำเนินการได้โอเคไหม ตกลงตกลง เด็กสาวทั้งสองพยักหน้าอย่างแรง ร็อบบี้หัวเราะเบาๆ เอาละแค่นี้ก็เรียบร้อยอีกประการหนึ่งแม้ว่าฉันจะให้พรจากกษัตริย์แก่คุณ แต่คุณก็ยังต้องมีทักษะบางอย่างของคุณเองในการจัดการกับสัตว์ประหลาด คุณรู้อะไรกันแน่ เด็กสาวทั้งสองยกมือขึ้น เวทมนต์มืดขั้นพื้นฐาน อะไรอีก แค่นั้นแหละ ร็อบ เวทมนต์มืดขั้นพื้นฐานคล้ายกับเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นพื้นฐาน เน้นไปที่การรักษาการสนับสนุนและด้าน สกปรก โดยพื้นฐานแล้วไม่มีเวทมนต์โจมตีโดยตรง มีเพียงคาถาที่เรียกว่า Shadow Word Pain ซึ่งไม่ใช่คาถาสร้างความเสียหายโดยตรง แต่เป็นคาถาสร้างความเสียหายต่อเนื่องต่อเนื่อง ดอท มากกว่า คาถาดอทเป็นเหมือนยาพิษพวกมันห้อยอยู่เหนือหัวของศัตรูและทำให้พลังชีวิตของพวกเขาลดลงอย่างต่อเนื่อง ร็อบบี้นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เฮ้ แม้ว่าฉันจะให้พรจากพระราชาแก่คุณ แต่คุณวางแผนที่จะจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่โดยเพียงแค่ร่าย Shadow Word Pain ลงไปหรือไม่ เด็กสาวสองคน ใช่แล้ว เอาละจริงจัง ขอพักก่อน เด็กสาวทั้งสองเริ่มแสดงท่าทีตระการตา ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยโจมตีด้วยวิธีอื่นให้เราได้ไหม ร็อบบี้ถอนหายใจ ลืมไปเถอะให้ฉันดู เขาค้นหากองสิ่งของเบ็ดเตล็ดที่เขาจับได้ขณะตกปลาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โอ้นี่สินะ คู่มือการฝึกอาวุธปืนระดับกลาง ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง จำเป็นต้องเปลี่ยนแนวทาง สองสาวอุทาน โอ้ อาวุธปืน นี่คืออะไร ร็อบบี้หัวเราะ นี่คือคู่มือการฝึกทักษะสำหรับ gunner ซึ่งถือได้ว่าเป็นสาขาหนึ่งของอาชีพ archer เด็กหญิงทั้งสองตอบว่า ไม่เรากำลังถามว่าทำไมคุณถึงเลือกสิ่งนี้ให้เรา ร็อบบี้กล่าวว่าการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ในทะเล จากสิ่งที่ฉันรู้สัตว์ประหลาดเหล่านี้มักจะค่อนข้างใหญ่และน่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ นักเขียนและนักเขียนที่ไร้จินตนาการดูเหมือนจะไม่สามารถหลุดพ้นจากกรุ๊ปแบบนี้ได้ ดังนั้นการพยายามใช้อาวุธระยะประชิดเพื่อจัดการกับมันจึงไม่น่าเชื่อถืออย่างแน่นอน มันอาจจะยื่นหนวดออกไปบนเรือและด้วยการยกหัวให้สูงเท่ากับตึก มันก็จะมองลงมาที่คุณในสถานการณ์เช่นนี้การใช้อาวุธระยะไกลเช่นอาวุธปืนหรือธนูจะมีประสิทธิภาพมากกว่า เด็กหญิงทั้งสองตอบ โอ้ เพื่อทำความเข้าใจเหตุผลพวกเขาไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความคิดเห็นเกี่ยวกับ นักเขียนและผู้แต่งที่ไร้จินตนาการ เจ้าพ่อมักจะพูดเรื่องไร้สาระแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินจะดีกว่า สาวๆใช้คู่มือการฝึกอาวุธปืนระดับกลาง และหลังจากใช้แล้วพวกเธอก็รู้สึกว่าตนรู้วิธีใช้อาวุธปืนและได้เรียนรู้ถึงสองประเภท แบบหนึ่งสำหรับปืนยาวและอีกแบบสำหรับปืนสั้นคู่ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งยื่นปืนสั้นให้อีกคนหนึ่งแล้วพูดว่า ฉันชอบใช้ปืนยาวมากกว่าคุณสามารถใช้ปืนสั้นคู่ได้ฉันจะไปหาพ่อแล้วเอาปืนยาวมาเล่น เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งหยิบปืนสั้นคู่พร้อมรอยยิ้มขี้เล่น จับมันไว้และแสดงท่าทีเท่ๆ ร็อบบี้ชอบหน้าตาทันที มาเถอะพูดกับฉันหน่อยสิ หญิงสาวที่ถือปืนสั้นคู่ถามว่าสายอะไร ร็อบบี้เลียนแบบอย่างมาก โชคลาภไม่เข้าข้างคนโง่ หญิงสาวที่มีปืนสั้นคู่เลียนแบบน้ำเสียงของเขา โชคลาภไม่เข้าข้างคนโง่ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นคือวิญญาณนั่นแหละ ร็อบบี้กลิ้งไปมาบนดาดฟ้าด้วยความตื่นเต้น หญิงสาวที่ถือปืนสั้นรู้สึกงุนงงโดยไม่รู้ว่าเจ้าพ่อมีความสุขมากขนาดไหน ในขณะนี้เด็กผู้หญิงอีกคนก็นำปืนยาวเข้ามาร็อบบี้กระโดดขึ้น คุณก็เหมือนกันพูดบรรทัดนี้กับฉัน ฉันอยู่ในคดีนี้ หญิงสาวที่มีปืนยาวเลียนแบบสไตล์ของร็อบและพูดประโยคนั้น ร็อบบี้ล้มลงกับพื้นเสียงดัง ฮ่าฮ่าในขณะเดียวกันเรือรบของอัศวินน้ำแข็งสั่นไหวก็ได้ออกเรือไปแล้ว ทางด้านของร็อบเรือสินค้าสองลำจากคาราวานพักอยู่ที่ท่าเรือแทนที่จะออกทะเล เรือธงตามหลังเรือรบของเทรมบลิงไอไนท์ขณะที่มันออกเรือและหายไปในระยะไกล บนขอบฟ้าทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความพยายามที่จะติดตามเรืออย่างไม่สะดุดตานั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ในไม่ช้าเรือรบชั้นนำก็ค้นพบว่ามีเรือสินค้าติดอาวุธกำลังติดตามมันออกจากท่าเรือ ชายวัยกลางคนบนดาดฟ้าหยิบ กล้องโทรทัศน์แล้วมองย้อนกลับไปและสาปแช่ง ให้ตายเถอะมันเป็นเรือของพ่อค้าจากเมื่อก่อน เด็กสาวสองคนบนเรือบอกว่าพวกเธออยากต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหมือนกัน ข้าพเจ้าแนะนำพวกเขาว่าอย่ามาแต่พวกเขายืนกรานที่จะติดตาม พวกเขาไม่ได้ถือว่าชีวิตของพวกเขาเป็นเพียงเรื่องตลกเหรอ รองผู้บัญชาการที่อยู่ข้างๆเขาพูดอย่างฉุนเฉียวว่า ถ้าพวกเขาต้องการตัดสินประหารชีวิต พวกเขาไม่สามารถตำหนิเราได้ ที เอส คุณพูดอะไร ชายวัยกลางคนดูถูกผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา แม้ว่าพวกเขาจะโง่ไปหน่อยแต่พวกเขายังคงเป็นพลเมืองของอาณาจักรกราน ในฐานะสมาชิกของไนท์ออเดอร์แห่งอาณาจักรแกรนเรามีหน้าที่ปกป้องผู้คนของเรา จับตาดูให้ดีหากใครก็ตามบนเรือลำนั้นตกอยู่ในอันตราย เราต้องพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ รองผู้บัญชาการรีบสงบสติอารมณ์และขอโทษ ฉันขอโทษสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมก่อนหน้านี้ ชายวัยกลางคนกล่าวว่า เอาละร่วมมือกันกำจัดภัยคุกคามต่อผู้คนนี้ เรือทั้งสองลำลำหนึ่งอยู่ข้างหน้าและอีกลำอยู่ข้างหลัง แล่นช้าๆไปสู่ส่วนลึกของทะเลพวกเขาจงใจไม่เร่งความเร็วทำให้มอนสเตอร์ตัวใหญ่มีโอกาสที่จะโจมตี หลังจากแล่นไปทางตะวันออกได้สักพัก เรือก็อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่และในทุกทิศทางไม่มีอะไรนอกจากทะเลไม่มีร่องรอยของแผ่นดิน เด็กหญิงทั้งสองเริ่มใจร้อนเล็กน้อย ท้ายที่สุดพวกเขายังเด็กอยู่ โอ้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่นั่นจะไม่ออกมาอีกแล้วเหรอ แล้วถ้ามันไม่โจมตีเหยื่อล่ะ ร็อบบี้หัวเราะเบาๆ ทำไมคุณถึงกังวลขนาดนี้ หากนักผจญภัยกระสับกระส่ายเหมือนคุณในระหว่างภารกิจ พวกเขาจะไม่สามารถทำภารกิจใดๆให้สำเร็จได้ ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันเรื่องนี้ จู่ๆหมอกหนาก็ปรากฏขึ้นบนผิวน้ำทะเล ยิ่งกว่านั้นหมอกก็หนาขึ้นเรื่อยๆ เด็กหญิงทั้งสองพูดว่า โอ้หมอกมาแล้ว ร็อบบี้ขมวดคิ้วเล็กน้อยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มีแสงแดดสดใส และคิดว่าวันที่อากาศสดใสเช่นนี้จะมีหมอกหนาได้อย่างไร มันคงจะมีเรื่องข่าวเกิดขึ้นแน่ๆ เขาเอื้อมมือออกไปและทำท่าทางไปในอากาศ จับกลุ่มหมอกสีขาวไว้ในมือจากนั้นเขาก็ใช้คาถาปัดเป่าแต่หมอกบนฝ่ามือของเขายังคงไม่ได้รับผลกระทบใดๆและหมุนวนไปรอบๆ มันกำจัดไม่ได้ ร็อบหัวเราะเบาๆ ระบบที่แตกต่างกัน เด็กหญิงทั้งสองถามอย่างสงสัย ระบบอะไรที่แตกต่างกัน ร็อบบี้ไม่ได้ตอบพวกเขาโดยตรงแต่เขากลับเปลี่ยนรูปแบบการคิดของเขาและสร้างชุดผนึกมืออย่างรวดเร็วในขณะที่ท่องว่าในการต่อสู้ทหารอยู่ข้างหน้าแตก คราวนี้มันได้ผลเปลวหมอกสีขาวในมือของเขากระจายออกไปด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ ทิ้งเอฟเฟกต์แสงสีขาวไว้บางส่วน กระจายตัวเหมือนควัน ไม่ใช่เวทมนต์ สองสาวก็เข้าใจทันที ร็อบบี้พยักหน้า ไม่ใช่เวทมนต์แต่คล้ายกับเวทมนต์ในทางตะวันออกเรียกว่า ศิลปะเต๋า หรือ ศิลปะลับ น่าสนใจน่าสนใจมากดูเหมือนว่าคำทำนายของฉันเกี่ยวกับปลาหมึกยักษ์อาจไม่เป็นจริงเสมอไป ใครจะรู้ว่าอาจมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เด็กหญิงทั้งสองถามอย่างสงสัย ศิลปะเต๋าเหรอ ศาสตร์แห่งความลับ คนประเภทไหนใช้สิ่งเหล่านี้ เราไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับพวกเขาเลย ร็อบบี้อธิบายว่ามันถูกใช้โดยกระต่ายทางตอนเหนือของทางและโดย โอ้ เดี๋ยวก่อนไม่มีทางเหนือมีเพียงทางใต้เท่านั้นในโลกนี้ถ้าฉันจำไม่ผิดพ่อค้าผู้มั่งคั่งโพโบบอกฉันว่าพวกเขาควรจะเรียกว่าโกสแคลน สำหรับผู้ที่ลืมโปรดดูบทที่สิบเมื่อพ่อค้าโพโบกล่าวถึงเด็กสาวผมสีฟ้าแห่งโกสเรสทูร็อบบี้ เพียงชั่วพริบตาหมอกก็หนาแน่นขึ้น หมอกหนาปกคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ของทะเลโดยรอบ และไม่สามารถมองเห็นเรือรบชั้นนำได้อีกต่อไป เรือรบที่บรรทุกกลุ่มของร็อบก็มองไม่เห็นจากมุมมองของเรือรบเช่นกัน ดูเหมือนว่าเรือทั้งสองลำกำลังแล่นอยู่ในทะเลเมฆ โดยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ชายวัยกลางคนบนเรือรบตะโกนว่า ระวัง สัตว์ประหลาดยักษ์อาจจะปรากฏตัวแล้ว ฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นปลาหมึกตัวใหญ่ มีคนอุทานว่า เสียงคร่ำครวญแปลกๆดังมาจากสายลมมันเป็นเสียงร้องของสิ่งมีชีวิตบางอย่างเหรอ ไม่ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีใครบางคนจงใจระงับเสียงและเสียงหอนของพวกเขา มันฟังดูไม่เหมือนสัตว์ประหลาดเลย ขณะที่เหล่านักรบกำลังคิดถึงเรื่องนี้ เสียง บูม ก็ดังก้องขึ้นเรือทั้งลำสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จากนั้นพวกเขาก็ตระหนักว่าเรือรบของพวกเขาชนกับเรืออีกลำหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือใบไม้ที่หุ้มเกราะเหล็ก ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม เรือหุ้มเกราะของเผ่าพันธุ์ผี นักรบบนเรือรบต่างงงงวยทันทีพวกเขาเตรียมใจไว้แล้วที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเรือโผล่ออกมาจากหมอก แอลมันคือเรือใบไม้ที่หุ้มด้วยเกราะเหล็ก มันไม่มีลักษณะคล้ายกับปลาหมึกยักษ์อย่างแน่นอน จากนั้นบนดาดฟ้าเรือที่หุ้มเกราะมีคนถือมีดยาวกระโดดข้ามไป บุคคลนี้ดูเตี้ยกว่าและแข็งแกร่งน้อยกว่าผู้คนจากอาณาจักรแกรนมากแต่ดูเหมือนพวกเขาจะว่องไวผิวของพวกมันมีสีเหลืองและพวกมันยังมีเขางอกออกมาจากหัวอีกด้วย มีคอนอดไม่ได้ที่จะตะโกนว่าสิ่งนั้นคืออะไร ปีศาจเลขที่มันเป็นผีตะวันออกนักรบคนหนึ่งรีบวิ่งออกมาจากห้องโดยสารของเรือเพียงเพื่อจะวิ่งเข้าไปหาวิญญาณนักรบชักดาบสองมือออกมาแล้วเหวี่ยงไปที่ผีแต่ผีก็หลบอยู่ใต้ดาบอย่างชำนาญและตอบโต้ด้วยมีดของตัวเองนักรบล้มลงเลือดกระเซ็น ระวังพวกเขาแข็งแกร่งให้ตายเถอะจอนถูกกำจัดด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ระวังมีผีเข้ามาจากด้านนั้นอีกบนเรือหุ้มเกราะโกสวอริเออร์ยังคงกระโจนต่อไปในขณะที่ทหารของ Trembling Ice Knight ที่อยู่ฝั่งนี้โผล่ออกมาจากกระท่อมเพื่อเผชิญหน้ากับพวกเขาความโกลาหลเกิดขึ้นบนดาดฟ้าขณะที่ทั้งสองฝ่ายสู้รบกันอย่างสับสนวุ่นวาย ในช่วงเวลาสั้นๆอัศวินน้ำแข็งที่สั่นเทาก็พบว่าตัวเองเสียเปรียบ ผู้บัญชาการของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นชายวัยกลางคนนำนักเวทหลายคนในชุดคลุมออกจากกระท่อมทันทีที่พวกเขาปรากฏตัวเขาก็โบกมือและยิงเศษน้ำแข็งออกมา นักรบผีไม่สามารถหลบทันเวลาได้และถูกโจมตีเข้าที่หน้าอกจนกลายเป็นน้ำแข็งจนกลายเป็นน้ำแข็ง อย่างไรก็ตามขณะที่ชายวัยกลางคนกำลังจะเสกเศษน้ำแข็งชิ้นที่สองผีที่สวมชุดคลุมผ้าก็ปรากฏตัวบนเรือหุ้มเกราะอีกลำที่อยู่ตรงข้ามกันเขาดูไม่เหมือนนักรบแต่เป็นคนที่มีความรู้และมีวัฒนธรรมเขาชี้นิ้วไปที่ชายวัยกลางคนพึมพำวลีในภาษาผีที่ไม่สามารถเข้าใจได้จากนั้นก้อนน้ำแข็งก็ถูกขว้างไปที่ชายวัยกลางคน ชายวัยกลางคนผงะและอุทานว่าหืมผีก็สามารถใช้เวทน้ำแข็งได้เช่นกันด้วยความตกใจกับการเคลื่อนไหวที่ไม่คาดคิดนี้เขาไม่ตอบสนองทันเวลาก้อนน้ำแข็งที่คู่ต่อสู้ขว้างใส่เขาและเขาก็ส่งเสียงครวญครางอู้อี้ขณะที่เขาทรุดตัวลง นักมายากลสองสามคนที่อยู่ข้างหลังเขาตื่นตระหนกและร่ายคาถาอย่างเร่งรีบลูกศรน้ำแข็งปลิวไปอย่างโกลาหลและในขณะที่นักเวทเหล่านี้น่ากลัวกว่าทหารทั่วไปผีที่สวมชุดคลุมผ้าที่อยู่ด้านหลังเรือลำอื่นก็ไม่ใช่ผู้ผลักดันพวกเขาเรียกบุคคลที่สวมชุดผ้ามาอีกหลายคนซึ่งขว้างก้อนน้ำแข็งด้วยการโจมตีครั้งนี้ทำให้อัศวินน้ำแข็งสั่นไหวหลายตัวล้มลงเช่นกัน บ้าเอ๋ยผีสาจพวกนี้ชายวัยกลางคนที่ได้รับบาดเจ็บพยายามดิ้นรนที่จะลุกขึ้นจากพื้นเขาเป็นนักเวทน้ำแข็งที่มีความต้านทานต่อเวทมนต์น้ำแข็งสูงแม้ว่าก้อนน้ำแข็งที่ศัตรูขว้างไปก่อนหน้านี้จะแตกต่างจากเวทมนต์น้ำแข็งเล็กน้อยแต่มันก็ควบคุมพลังธาตุน้ำแข็งจากธรรมชาติอย่างปฏิเสธไม่ได้มันคล้ายกับเวทมนต์น้ำแข็งดังนั้นชายวัยกลางคนจึงรอดชีวิตมาได้ ขณะที่เขาลุกขึ้นยืนเขาก็ตั้งใจที่จะโจมตีอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขาตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ การโจมตีอย่างกระทันหันของผีจากหมอกหนาทึบทำให้พวกเขาไม่ทันระวังและทำให้ผีได้เปรียบนักรบแห่งอาณาจักรแกรนตกอยู่ในความระส่ำระสายเนื่องจากกลยุทธ์ของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ทหารส่วนใหญ่จึงถูกซ่อนอยู่ในกระท่อมเมื่อพวกเขาตระหนักว่าภัยคุกคามไม่ใช่สัตว์ประหลาดและพยายามจะรีบออกไปพื้นที่สำคัญบางส่วนบนดาดฟ้าก็ถูกพวกผียึดไปแล้ว ในการต่อสู้ระหว่างมนุษย์การได้เปรียบจากพื้นที่ที่สูงขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ อัศวินน้ำแข็งที่สั่นเทาไม่ใช่ทหารชั้นยอดพวกเขาเป็นเพียงคำรามที่ไม่เคยได้รับมอบหมายให้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดพวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับนักรบผีที่แข็งกระด้างในการต่อสู้พวกเขาจะมีโอกาสได้อย่างไร ความโกลาหลเกิดขึ้นทั่วบริเวณชายวัยกลางคนต้องการช่วยเหลือโดยใช้เวทมนต์น้ำแข็งแต่เขาไม่รู้ว่าใครควรช่วยเหลือก่อนและควรช่วยเหลือใครทีหลัง ท่ามกลางความกังวลและความไม่แน่นอนของเขาเสียงบูมดังก้องดังขึ้นเรือสั่นสะเทือนอีกครั้งและมีบางอย่างชนกับฝั่งเรือจากอีกทางหนึ่ง เขารีบหันไปมองข้างหลังเขาครั้งนี้การปะทะกันไม่ได้มาจากศัตรู แต่มาจากเรือสินค้าติดอาวุธที่ตามล่าพวกเขา เด็กสาวสองคนกระโดดลงจากฝั่งเรือพ่อค้า คนหนึ่งถือปืนพกคู่อีกคนหนึ่งถือปืนไรเฟิลยาวและทั้งสองคนมีไม้เท้าผูกไว้ที่หลัง รูปร่างหน้าตาของพวกเขาผสมผสานกันหลายสไตล์จนน่างงงวยอย่างยิ่ง เด็กหญิงทั้งสองอุทานเสียงดัง เรามาที่นี่เพื่อช่วย ชายวัยกลางคนกล่าวอย่างเร่งด่วนว่า ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ วิ่ง กลับไปที่ท่าเรือและแจ้งให้คนของเราทราบ ศัตรูไม่ใช่สัตว์ประหลาดพวกมันคือผี รีบ กลับไป ก่อนที่เขาจะพูดจบนักรบผีก็พุ่งเข้ามาหาเด็กสาวสองคน เพียงครึ่งทางเด็กหญิงที่มีปืนไรเฟิลยาวก็ยกอาวุธขึ้นและยิงออกไป ร่างของโกสที่พุ่งเข้ามาหยุดทันทีและพวกมันก็ล้มลงไปข้างหลัง หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ห้าทักษะนักแม่นปืนของฉันดีขึ้นจริงๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะโจมตีได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ ชายวัยกลางคน เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งถือปืนพกสั้นก็ยกอาวุธขึ้นและหัวเราะแล้วพูดว่า ปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เธอเล็งปืนไปที่นักรบผีที่อยู่ข้างหน้าและยิงด้วย ปัง ที่น่าสนใจคือหลังจากที่กระสุนโดนนักรบผีมันก็ไม่หยุดแต่มันกลับเด้งกลับและตกลงไปที่นักรบผีอีกคนที่อยู่ข้างหลังพวกเขา นักรบผีทั้งสองส่งเสียงครวญครางอู้อี้และล้มลง อ่าคุณกำลังโกงตีสองคนพร้อมกัน หญิงสาวที่ถือปืนไรเฟิลยาวไม่พอใจ จับตาดูการเคลื่อนไหวขั้นสุดยอดของฉัน ทูตสันติภาพ เธอเหวี่ยงปืนไรเฟิลยาวไปข้างหน้า และด้วยกระสุนปืนนักรบผีห้าคนที่เรียงตัวกันเป็นเส้นตรงตรงหน้าเธอก็ล้มลงพร้อมกัน ตอนนี้ถึงคราวที่หญิงสาวที่มีปืนพกสั้นจะต้องไม่มีความสุข คุณกำลังโกงโจมตีหลายอันพร้อมกันฉันจะโจมตีแบบ เอ โอ อี ด้วยระวังให้ดี เธอถือปืนพกคู่ของเธอไว้ในมือทั้งสองข้างแล้วยกมันไปข้างหน้า เธออุทานเสียงดัง นักรบของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นที่อยู่ตรงหน้าฉัน ลงไปเร็วๆนี้นรกกระสุนกำลังมา เสียงคำรามของอัศวินน้ำแข็งที่สั่นเทาเข้าใจคำพูดของเธอและรีบล้มตัวลงนอน อย่างไรก็ตามผีไม่สามารถเข้าใจภาษาของอาณาจักรกรานได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเห็นแต่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นที่ล้มลงกับพื้น พวกเขาสับสนและคิดว่าฉันควรจะใช้โอกาสนี้โจมตีพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังล้มลงหรือไม่ ทันใดนั้นเด็กผู้หญิงที่มีปืนพกสั้นก็ปล่อยกระสุนจำนวนมากออกมา กระจายออกไปในพื้นที่รูปพัดตรงหน้าเธอ นักรบผีที่ยืนอยู่ในบริเวณนี้ล้วนถูกโจมตีพร้อมกัน พวกเขาส่งเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชและล้มลงทีละคนทำให้เกิดกองขนาดใหญ่ในทันที ทั้งสองฝ่ายทั้งมิตรและศัตรูต่างก็งงงวยอย่างยิ่ง ผู้หญิงสองคนนี้คืออะไรในโลกนี้ ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ เล่นได้อย่างสวยงาม ทั้งศัตรูและด้านข้างสับสนเล็กน้อย กระสุนปืนเล็กๆสองกระบอกนี้ยิงได้มากมายขนาดนี้ได้ยังไง อาวุธปืนไม่ควรถูกบรรจุใหม่หลังจากการยิงแต่ละครั้งใช่หรือไม่ ปืนพกขนาดเล็กของผู้หญิงคนนี้จะกวาดพื้นที่ตรงหน้าเธอเป็นรูปพัดได้อย่างไร เทคโนโลยีนี้มันอะไรกัน พวกเขาไม่รู้มาก่อนนะว่าหญิงสาวที่มีปืนพกสั้นกำลังใช้ทักษะจากเกม มันไม่ใช่ทักษะจากโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อใช้ทักษะเกมไม่จำเป็นต้องพิจารณาบรรจุกระสุนใช่ไหม ประสิทธิผลขององค์การเคลื่อนไหวนี้น่าประหลาดใจ และศัตรูจำนวนมากล้มลงอย่างไรก็ตามนักรบของอัศวินน้ำแข็งที่สั่นเทา คาดการไว้อยู่แล้วจึงนอนอยู่บนพื้นล่วงหน้าและด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ได้รับอันตรายโดยสิ้นเชิง เมื่อฝนกระสุนสิ้นสุดลงพวกเขาก็รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ยกนิ้วให้เด็กสาวทั้งสองและอุทานว่าสาวสาวทำได้ดีมาก ผู้นำวัยกลางคนอดไม่ได้ที่จะเคารพเด็กสาวทั้งสอง ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา แต่ตอนนี้เขาตระหนักว่าพวกเขามีทักษะบางอย่างจริงๆ ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่ควรค่าแก่การพึ่งพา เขารีบตะโกนบอกเด็กผู้หญิงสองคนว่า เยี่ยมมาก ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ เด็กหญิงทั้งสองค่อนข้างพอใจและตอบว่า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา อย่างไรก็ตามทักษะในเกมมี cooldown โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังเช่นนี้ หลังจากใช้ไปครั้งหนึ่งจะมีระยะเวลา cooldown ยาวนาน หลังจากที่หญิงสาวที่มีปืนพกสั้นยิงกระสุนเสร็จแล้ว เธอก็ส่ายปืนพกและพูดว่า โอ้ไม่สามารถใช้มันได้อีกเป็นครั้งที่สอง ชายวัยกลางคน แม้ว่าศัตรูจะไม่เข้าใจคำพูดของเธอ แต่พวกเขาก็ถอดรหัสการกระทำของเธอได้ พวกเขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าปืนพกในมือของหญิงสาวใช้งานไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาส่งเสียงตะโกนแปลกๆออกมาด้วยภาษาที่เข้าใจยากและกวัดแกว่งมีดยาวของพวกเขาและพุ่งเข้าหาหญิงสาว อย่างไรก็ตามอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นบนเรือไม่ใช่คนโง่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ว่าที่อาวุธปืนของหญิงสาวจะพร้อมสำหรับการโจมตีที่ทรงพลังอีกครั้ง พวกเขาก็เข้าใจหลักการพื้นฐาน คลาสระยะไกลจำเป็นต้องมีคลาสระยะประชิดเพื่อทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันเนื้อด้านหน้า เหล่านักรบคำรามและรีบวิ่งไปต่อหน้าเด็กสาวทั้งสอง ขัดขวางนักรบของศัตรู ด้วยโล่นี้เด็กหญิงทั้งสองก็ปลอดภัยอีกครั้ง ไม่สามารถใช้ท่าอันทรงพลังได้พวกเขาหันไปใช้การโจมตีพื้นฐานและทักษะเล็กๆหนึ่งนัดหนึ่งศัตรูที่ล้มลงเช่นเดียวกับนั้นทั้งสองคนสามารถเอาชนะนักรบศัตรูหลายคนได้อย่างรวดเร็ว ในขณะนี้กลุ่มนักรบศัตรูที่สวมเสื้อผ้าบนเรือหุ้มเกราะก็ตระหนักว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย ศัตรูที่สวมชุดผ้าคนหนึ่งพึมพำคำพูดบางอย่างแล้วชี้ไปที่เด็กสาวทั้งสอง และตะโกนเป็นภาษาของศัตรู เซนโรแบนโช อัญประกาศคู่ ทันใดนั้นแสงอันเจิดจ้าก็ระเบิดออกมาจากมือของเขา ตัดผ่านอากาศและบินไปทางเด็กสาวทั้งสอง ไม่มีใครรู้ว่าแสงนี้คืออะไรแต่ดูเหมือนเวทมนต์ นักรบที่มีการตอบสนองอย่างรวดเร็วกระโดดขึ้นไปบนดาดฟ้า ยืนอยู่ตรงหน้าเด็กสาวทั้งสองเขายกโล่ขึ้นทันเวลา บูม ความแวววาวที่เปล่งประกายกระทบกับโล่ของนักรบ จากนั้นก็ระเบิดทันใดนั้นตัวละครตะวันออกที่ไม่คุ้นเคยจำนวนสี่ชุดก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ก่อตัวเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ห่อหุ้มนักรบไว้ข้างใน ไม่มีใครสามารถจดจำตัวละครเหล่านี้ได้ ยกเว้นร็อบน่าประหลาดใจที่พวกมันคือตัวอักษรจีนดั้งเดิมสี่ชุด ศิลปะไฟ ศิลปะดิน ศิลปะทางน้ำ ศิลปะลม จากนั้นตัวละครทั้งสี่ชุดก็เริ่มหมุนพร้อมกัน เปลี่ยนเป็นแสงสี่สีที่บรรจบกันที่ตรงกลาง ในขณะนั้นนักรบที่ถือโล่ดูเหมือนจะถูกโจมตีด้วยเวทไฟ เวทดินเวทน้ำและเวทลมพร้อมกันผลกระทบทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เป็นสีแดง ตอนนี้เป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้เป็นสีเขียว ตอนนี้เป็นสีดำ หลังจากที่ศิลปะธาตุทั้งสี่ผลัดกัน นักรบก็ถูกทิ้งไว้อย่างไม่มั่นคง และด้วยเสียงดังลั่นเขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นแทบจะไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ ร็อบบี้เมื่อมองจากระยะไกลก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่เหลือเชื่อจริงๆเซนโรแบนโชซึ่งเป็นศิลปะองค์ประกอบขั้นสูงขององค์เมียวจิ ประทับใจ ขณะที่เขาพูดเขาก็ร่ายเวทรักษาอย่างลับๆเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับนักรบที่ได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามการแทรกแซงขององค์เมียวจิดึงดูดความสนใจของเด็กสาวทั้งสอง พวกเขาเห็น นักมายากล ผู้ทรงพลังจากระยะไกลและตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องได้รับการจัดการทันที เด็กสาวที่มีปืนพกสั้นมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็วจึงยกอาวุธขึ้น เคาะพวกมันเข้าหากันก่อนที่จะเล็งไปที่องค์เมียวจิ อย่างไรก็ตาม ออนเมียวจิก็ค่อนข้างฉลาดเช่นกันเมื่อรู้ว่าอาวุธปืนมีระยะที่จำกัด หลังจากปล่อยเซนโรแบนโช เขาก็ก้าวถอยหลังทันทีสร้างระยะห่างและออกจากระยะของอาวุธปืน คันธนูและเวทมนต์ กระสุนที่ยิงโดยหญิงสาวที่มีปืนพกสั้นพลาดไป แต่ในขณะที่องเมียวจิรู้สึกได้รับชัยชนะ เด็กผู้หญิงที่มีปืนไรเฟิลยาวก็ยกอาวุธขึ้นและเล็งไปไกลๆ สัญลักษณ์เล็งที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นโดยตรงบนหน้าผากขององเมียวจิ เขาไม่เข้าใจความหมายของสัญลักษณ์นี้มากนัก วินาทีต่อมา หญิงสาวที่ถือปืนไรเฟิลยาวเล็งเสร็จแล้ว และด้วยเสียง เสียงดังกราว เธอก็ยิงปืนไรเฟิลของเธอกระสุนทะลุผ่านระยะทางอันกว้างใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ทำลายขีดจำกัดของอาวุธปืนลูกศรและเวทมนต์ทั่วไปแอลมันโจมตีองเมียวจิอย่างง่ายดาย ออนเมียวจิกรีดร้องอย่างเจ็บปวดและล้มไปข้างหลัง หญิงสาวที่ถือปืนพกสั้นหันกลับมาและอุทาน ว้าว ปืนไรเฟิลยาวสามารถยิงได้ไกลขนาดนี้เหรอ หญิงสาวที่มีปืนไรเฟิลยาวหัวเราะเบาๆ ฮิฮิท่านี้เรียกว่าให้กระสุนบิน มันเป็นท่าพิเศษของปืนไรเฟิลยาว จริงๆ แล้วคุณก็ทำได้เช่นกันตราบใดที่คุณเปลี่ยนมาใช้ปืนไรเฟิลยาว จริงหรือ แต่ฉันไม่ชอบปืนไรเฟิลยาว ในขณะที่เด็กหญิงทั้งสองยังคงยิงอาวุธของพวกเขาต่อไป และกำลังสนทนากันแบบสบายๆ นักรบเผ่าผีก็ประสบกับโชคร้ายพวกเขาพยายามที่จะพุ่งไปข้างหน้าเพื่อปราบผู้ที่ถืออาวุธปืนแปลกๆ แต่นักรบแห่งอาณาจักรแกรนก็ยืนหยัดได้แม้แต่องค์เมียวจิที่แข็งแกร่งที่สุดหลังจากปล่อยเซนโรแบนโชก็ยังพ่ายแพ้ นำไปสู่สถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัด สถานการณ์เช่นนี้ไม่อาจปล่อยให้ดำเนินต่อไปเช่นนี้ได้ เรือหุ้มเกราะออกคำสั่งล่าถอยและนักรบเผ่าผีก็เริ่มถอยกลับขึ้นไปบนเรือหุ้มเกราะ ผู้บัญชาการของอัศวินน้ำแข็งตัวสั่น ชายวัยกลางคนตะโกนว่า เราไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาหลบหนีได้ เมื่อพวกเขาหนีไปแล้วพวกมันจะยังคงเป็นภัยคุกคามต่อเรือลำอื่น การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อการพักผ่อน มันตั้งใจจะจัดการกับสัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่ หากพวกเขาปล่อยให้สัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่นี้หลบหนีความพยายามของพวกเขาในการเดินทางครั้งนี้ก็จะไร้ประโยชน์ พวกเขาจะต้องกลับมาจัดการกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อีกครั้ง นักรบกลุ่มหนึ่งรีบรุดไปข้างหน้าเพื่อพยายามจับกุมนักสู้ของศัตรูบางส่วน อย่างไรก็ตามนักรบเผ่าผีเหล่านั้นดูเหมือนจะค่อนข้างเด็ดเดี่ยว พวกเขาละทิ้งสหายที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเด็ดขาด หากพวกเขาคนใดเข้าไปพัวพันกับนักรบแห่งอาณาจักรกราน พวกเขาก็ทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังทันที ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเขาคือการล่าถอย ในชั่วพริบตานักรบเผ่าผีส่วนใหญ่ที่เพิ่งขึ้นเรือได้ล่าถอย และผู้ที่หนีไม่พ้นทันเวลาก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยไม่ต้องคิดอีก สิ่งที่น่าสนใจคือนักรบที่ถูกทอดทิ้งเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่สูญเสียจิตวิญญาณของพวกเขา ในทางกลับกันพวกเขายิ่งดุร้ายมากขึ้นพวกเขาตะโกนคำพูดที่เข้าใจยากและยังคงต่อต้านอย่างสิ้นหวัง ความมุ่งมั่นของพวกเขาค่อนข้างน่าประหลาดใจ จากนั้นเรือหุ้มเกราะก็หันกลับมาและพุ่งเข้าไปในหมอก